มา มา ไม่เอา no มา สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสมบัติ tft กับไข่ยาสุโอะกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดว่าเราจะได้สนาม เราจะได้ช้องเดอะไวท์หรือเราจะได้ skin ยาสุโอะมะเร็งสีม่วงไหมนะครับ เราจะมาเปิดที่กล่องสมบัติกันก่อน เราจะเปิดกล่องสมบัติก่อน แล้วค่อยเปิดโอะได้ช็อกโกโบนะครับ ใครเคยเล่นช็อกโกโบเรซิ่งนะครับ ก็น่าจะชอบตัวเมื่อกี้นะฮะ ผมไม่รู้เลยครับว่า tft เขา co กับ Final Fantasy ด้วย เห็นแววมาแต่ไกลเลยแววได้กล่องแววได้แผนที่นะฮะ แววเกลือนี่นะฮะ แผนที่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  มา มา ไม่เอา no มาไม่ใช่มึง กูจะเอาแผนที่ เพราะว่ากูใส่ Little Legend ได้แค่ตัวเดียว แล้วเดี๋ยวกูจะไปเปิดโอต่อ อะไรนะ ให้มาเล่นในอารามเหรอ แล้วกูเหลือห้ากล่อง ไม่ต้องมามองเลย ไอ้โนกนี่มันมองแบบ <laughs> เกลือมาเลยสิ ไม่จะเอาสนามคนเขาตื่นเต้นสนามกัน โอ้เปิดมาเป็นชาติได้ตัวม่วงตัวแรก อะไรวะนี่แบลมเบอร์แบ็กลูสปิริตแผนที่กูจะเอาแผนที่ แผนที่มันแล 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 อะไรวะเนี่ยช็อกโกบกช็อกโกโบสีฟ้าแผนที่ของสุดท้ายแล้ว อยากได้แผนที่ ส้ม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  มาเราเปิดได้ช้องเดอะไวท์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแสดงผมจะแสดงผมจะแสดงมายากลให้คุณดูนะครับ คุณดูตัวละครนี้นะครับ คุณดูตัวละครนี้นะครับ หลับตาครับผม คุณหลับตา คุณดูช้องตัวนี้นะฮะ คุณหลับตาครับ หลับตาหนึ่งสองสามหลับตาครับ ลืมตาครับ มันมีเขา มันถือถ้วยอะไรไม่รู้ มันถือ มันถือน้ำอะไรอยู่ไม่รู้ และมันใส่กางเกง เราเก็บดวงของเราไว้นี่ Dragon Egg เอ้ย Dragon Land Egg ในนี้นะครับ สามารถซื้อได้จากในนี้นะฮะ นี่ครับ tft นะครับ เพราะว่าคนละอันกันนะครับ นี่ครับ จะมี Dragon Land Egg อยู่นะฮะ ล้างไข่ล้างตู้นะครับ ที่ฟองที่ สามสิบเจ็ด เรามีอยู่ สิบเก้า ประมาณครึ่งหนึ่ง ดูสิครับ คุณซื้อครึ่งหนึ่งได้หรือเปล่า ลุยไม่ เดี๋ยวเหลือฟองปะเมื่อกี้นับผิดไปเลยฟองหนึ่งปะไม่ครบหมดแล้ว สวัสดีครับ อ่า มาซื้อไข่ครับผม เมื่อกี้ผมเปิดไปสิบเก้า ถ้าผมซื้ออีกสิบ ถ้าผมซื้ออีกสิบมันจะกลายเป็นยี่สิบเก้า เราจะซื้อสิบฟอง เราจะซื้อสิบฟอง เรามาไกลกว่าที่จะกลับได้แล้วสามสิบเจ็ดฟองไม่มีโปรประมาณ สามพัน เอ้ย ใช่ปะวะ หมื่นแปด อาร์ พี ไม่มีโปรประมาณ สามพัน สี่พัน กว่าบาทฮะ แต่ณตอนนี้คือรีบนะครับ ถ้าอยากเกลือแบบผม ยังไม่ได้ตัวม่วงเลย โอ้ my god ยังเหลืออีกเยอะเลย ยังเหลืออีกเยอะเลย ไม่ล้างนะ ไม่อยากซื้อแล้ว ไม่อยากซื้อไข่แล้ว ไม่อยากล้าง ไม่ ยังเหลือตัวม่วงอีก โอ้ไอ้เบิร์ดโดนี่มันเบิร์นกูจริงๆยังเหลือ อันนี้แหละ อันนี้แหละ ไม่ กูเกลียดมึง จูกะคนผมก็กูเกลียดมึง กูเกลียดพอกโก้ กูเกลียดพอกโก้ อันนี้แหละ ผมรู้สึกได้ อันนี้แหละ สีทอง สีทอง ยังมีเขียวที่ไม่ได้อีกเหรอ เฟลมทั้งพอกโก้ ห้า เจ็ด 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 ฟองสุดท้าย เจ็ดฟองสุดท้ายของรอบสอง สีม่วง ไอยังเหลือไอ้นี่อีก ลืมฮันนี่บัสฟอกก็หกฟองสุดท้าย จีบียาสุโอะ ยาสุโอะ ยาสุโอะ จีบียาสุโอะ จีบียาสุโอะ กูเอาเพชรอัพ ถ้าเราไม่มีทางเปิดได้ตัวซ้ำ ถ้าเราทำอะไรแบบนี้ เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้มันอยู่แล้ว ถ้าเราทำสิ่งที่ สองร้อย สามร้อย ไอ คิว แบบนี้ เราก็จะเปิดได้ยาสุโอะ เอาไปเลยเอาเพชรไปเลยไม่ได้ใช้อยู่แล้วเก็บตั้งแต่เซตสี่ เก็บตั้งแต่เซตสี่เซตห้าเลยมั้งเพชรเหลือเท่าไหร่ ยังเหลืออีกสี่ร้อยเอาอีกอะไรยังไม่เต็มอีกมึงเป็นโต โต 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 โตโตโตอีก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 จีบียาสูอัพแรงไม่ได้หมดยัง ร้อยเจ็ดห้าอีกอันนึง เจ็ดสิบห้าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ตัวทองได้หมดแล้วตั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 วม่วงได้หมดแล้ว เบอร์โน่ครบแล้วนะมึงไม่มีทางได้เบอร์โน่อีกนะกูไม่ต้องการตัวละครลับนะสามฟองครับผมไม่อยากซื้อใหม่
Hello, mother.
มันยังเหลืออีกเหรอ โปรเจกต์เบอร์โน่ โปรเจกต์เบอร์โน่ มันยังเหลือโปรเจกต์เบอร์โน่ มา มันยังมีโปรเจกต์เบอร์โน่ มา โอ้สามฟองติดเลย ยี่สิบเก้า เมื่อกี้เราอัพไปสี่ตัว ยี่สิบเก้าบวกสี่ ยี่สิบเก้าบวกสี่ สามสิบ กูล้างตู้ กูล้างตู้ มาซื้อไข่ใช่ไหม ยี่สิบเก้าเมื่อกี้ผมอัพไปสี่ตัว เปิดไปยี่สิบเก้าฟองใช่ไหมยี่สิบเก้าบวกสี่สามสิบห้า มาซื้อจิบิยาสุโอะครับ มาซื้อจิบิยาสุโอะนะครับ และอีกสี่ฟองละและอีกสี่ฟองละ
Don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead
และ อีกสี่ฟองล่ะ และอีกสี่ฟองกูจะเอาไปทำ
of everything you know that you could get.
อะไร เหลืออีกสี่
Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with
แล้วอีกสี่ฟองจะเอาไปทำอะไร <laughs> มีอะไรที่ผมยังไม่ได้อีกวะ ผมเปิดได้ฟองที่สามสิบห้า เสียตังค์ไปเกือบหมื่น อาร์ พี ยังไม่นับของที่ได้มาฟรี ยังได้เขียวไม่ครบอีก กูได้ซ้ำเลย เป็นเพชรปะ ฮะ ได้ซ้ำไปแล้วอย่างนี้ก็แปลว่าล้างตู้สิ อ๋อยังเหลือนี่อีก กูล้างตู้เมื่อกี้มันตัวสุดท้าย เมื่อกี้มันตัวสุดท้าย บอกทีมึงให้เพชรกูคืนมึงไม่ให้เพชรกูคืนเลย เกมอะไรได้ตัวซ้ำแล้วไม่ให้คืนวะ ไม่คิดจะให้เพชรคืนเลยเหรอ ไม่เอาบอร์ดแล้วครับ ไม่เอาบอร์ดแล้วไม่เอาบอร์ดแล้วไม่เอาบอร์ดแล้ว
A few moments later.
ผมจะเปิดแค่สิบเอ็ดเท่านั้นที่เหลือผมจะเก็บไว้อย่างอื่น เราลืมไข่ฟรี เราลืมไข่ฟรี กูกูลืมไข่ฟรี ถ้าเรากดรับอย่างน้อยมันจะได้ขึ้นฟองสุดท้ายให้ กูลืมไข่ฟรี ลืมไข่ฟรี ถ้าเรารับมาตั้งแต่แรกมันจะบวกหนึ่งพอดี เรามีไข่ฟรีนี่ว่า